กลุ่มเกษตรกรทำสวนบ้านสิงห์เป็นอีกกลุ่มเกษตรกรหนึ่งนะคะที่ได้รับการส่งเสริมจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่เข้าไปดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาให้ดีขึ้นค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่การดูแลของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ เราก็เริ่มพัฒนาขึ้นครับในเรื่องของการดำเนินงานนะครับทางด้าน รูปแบบของบัญชีเมื่อก่อนนะครับก็กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเขาก็มีเรื่องส่งเสริมมาทางกลุ่มนะครับ โดยให้กลุ่มเนี่ยวันออมทรัพย์วันที่5เนี่ยนะครับก็ให้จัดซื้อตุ๊กตาตอนนี้ทางกลุ่มก็คณะกรรมการก็เลยมาคิดกันว่าเอาล่ะถ้าอย่างนี้เราคงจะร่วมกันให้มีทุน ครับโดยวิธีการออมทรัพย์ ซึ่งก็เป็นทุนนะครับเป็นทุนให้กลุ่มเกษตรกร สามารถเอาเงินไปหมุนเวียนในการใช้บริการของสมาชิกมากขึ้น
ในการช่วยเหลือนะคะ เราจะมีหลักๆก็คือ ด้านการดำเนินงานของสหกรณ์นะคะ ก็จะเข้ามาส่งเสริมแนะนำการจัดทำบัญชีของกลุ่มเกษตรกรนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีด้านการพัฒนาธุรกิจของสหกรณ์ นะคะ เราก็จะให้เงินสนับสนุนเป็นเงินทุนให้แก่กลุ่มเกษตรกรนะคะ ในรูปของเงินอุดหนุน และเงินสงเคราะห์กลุ่มเกษตรกรค่ะ
กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เล็งเห็นว่าการสร้างความเข้าใจเรียนรู้ในการดำรงชีวิตร่วมกันและทุนหมุนเวียนส่งเสริมจากภาครัฐเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้กลุ่มเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเองและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ